สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Vios นะครับตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ 15 กว้าง7 off 35 นะครับแล้วด้วยยาง 19555 นะครับเป็นยาง Hankook V12 นะครับสเต็ปคันนี้เดิมโรงงานนะครับยังไม่เคยโหลดนะครับความสูงเดิมทุกอย่างนะครับ ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อใกล้ๆนะสเปคกว้าง7 off 35 นะครับล้อก็จะล้นอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลัง แทบจะ ผุบเข้าไปข้างในเลยนะครับไม่ล้นนะครับใส่ได้สบายๆนะครับ กับสเปคนี้คือ standard มากๆนะครับเดี๋ยวดูความสูงเดิมว่า สอดนิ้ว กี่นิ้วมือนะครับขอเป็นนิ้วมือนะครับตอนนี้อยู่ประมาณเอาจริงๆอยู่ประมาณเกือบ5นิ้วมือนะครับ4นิ้วมือแบบหลวมๆเลย ประมาณ 4.5 นิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับความสูงเดิมโรงงานนะ กับล้อสีดำด้านนะครับหยอดแดงนะครับ ในส่วนของด้านหน้า ความสูงเดิมโรงงานเช่นกันนะครับผมแล้วก็ลองดูว่า กี่นิ้วมือสอดโอ้ด้านหน้าเตี้ยกว่านิดนึงนะครับอยู่ที่4นิ้วมือพอดีเป๊ะเลยนะครับ ข้างหน้าจะทิ่มกว่าด้านหลังนิดเดียวนะครับไม่ต่างกันมากนะครับความสูงเดิมโรงงาน แล้วก็ดูว่าข้างหน้าจะล้นไหมกับล้อกว้าง7 off 35นะครับ เหมือนจะพอดีมากกว่าด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะหุบกว่าด้านหน้าก็จะพอดีเป๊ะๆนะครับ ทรงสวยจัดเลย เดี๋ยวไปดูเต็มคันอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูล้อกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับทรงเดิมๆโรงงานกับล้อขอบ15กว้าง7 off 35ยาง19555ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคไปดูล้อต่อนะครับ มาชมกันที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับกับตัว TE37 สีดำด้านนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลดำด้านทั้งก้านและขอบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นงานไทยPredator นะครับผมเป็นสเปคหยอดแดงนะ4รูร้อยขอบ15กว้าง7 off 35นะครับ ก้านจะเป็นก้านเรียบนะครับ ก้านแม็กจะเป็นตัวสเปคก้านเรียบนะครับ มีออฟเซ็ตตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ไม่ล้นแล้วก็ไม่หุบนะครับกำลังสวยนะครับ มิติจะเป็นสีดำด้านทั้งตัวนะครับตัวจริงจะเป็นดำด้านแบบด้านดิบสวยมากนะครับงานละเอียดมากนะครับ งานไม่หยาบนะครับ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเก็บ ตัว CNC มา ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำการหยอดนะครับ รัดด้วยยาง Hankook V12 นะครับ V12 ตัวนี้จะเป็น 19555 นะครับผม ใครที่เน้นเงียบสปอร์ตซิ่งนิดๆก็ Hankook ตัวนี้จบนิดนึงนะจบเลยแล้วก็ ราคาอาจจะอัพนิดนึงนะครับแพงหน่อยแต่จบแน่นะครับ ล้อยางชุดนี้ต้องมีนะครับ 18,000 บาทต้องมีนะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ 11,000 นะครับ ยางอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 นิดๆนะครับ กับยางตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้กับล้อยางนะครับ โอเค ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางตัวนี้อยู่นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านอยู่ หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับ ก่อนขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ สอบถามเข้ามาได้เบอร์ 094 นะครับ ด้านบนขวามือนะครับ 540 9999 ฝากร้านด้วยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ
Perfect.